สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะมาชวนทำหมกไก่บ้านกันค่ะ ออกจากเตาร้อนๆเลยนะ หน้าตาหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนทำหมกไก่บ้าน ทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แล้วที่สำคัญ เครื่องปรุงน้อยมากๆสำหรับเมนูนี้นะคะ ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลย อันนี้สำหรับเครื่องนะคะ ตำห้ากษัตริย์นะ ตะไคร้หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ง่ายต่อการโขลกนะ ข่าหั่นแว่นบางๆค่ะ ส่วนตรงนี้พริกแห้งนะ มากน้อยความเผ็ดตามชอบเลย หอมแดงใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าเพิ่มความหวานให้กับไก่ของเราได้นะ ส่วนกระเทียม อ่า ใส่เล็กน้อยได้นะคะ นี่ก็คือห้ากษัตริย์ที่เราจะต้องเตรียมค่ะ วันนี้ใช้ไก่หนึ่งตัวนะคะ เป็นไก่บ้านนะ สับไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะคะ ต่อไปผักที่เราใช้วันนี้ ใช้ใบแมงลักนะ เพิ่มความหอม แล้วก็ใช้ใบหอมนะ เพิ่มความหอมหวานให้กับไก่ของเราค่ะ การตำสำคัญมาก อย่างแรกที่เราต้องใส่ก็คือ ตะไคร้และข่านะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่เรียกว่าตำได้ละเอียดยากมากๆเลยนะ สองส่วนนี้ใส่ก่อน ตำให้ละเอียดค่ะ ต่อจากนั้น อย่าลืมนะ ขั้นตอนนี้ก็คือใส่เกลือป่นหนึ่งช้อนชาลงไปด้วยนะ เพิ่มรสชาติตั้งแต่ตอนตำได้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยพริกแห้งค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมนะ โขลกไปเลย ทีนี้ก็สามารถที่จะตำให้ละเอียดได้ประมาณหนึ่งได้เลย แต่ส่วนสุดท้ายที่เราต้องใส่นั่นก็คือ อ่า หอม ที่เราผ่าซีกเอาไว้ เพราะว่าหอมเนี่ย เขาสามารถที่จะตำได้ละเอียดเร็ว แต่เขามีความเป็นหัวนะคะ สามารถจะกระเด็นได้นะ เราจึงต้องตำเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพื่อที่ให้ อ่า หัวหอมของเราไม่กระเด็นไปไหนนะ นี่คือขั้นตอนการตำสำคัญมากๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับห้ากษัตริย์ ก็จะได้พริกแกงประมาณนี้นะคะ ต่อจากนั้นนำห้ากษัตริย์ของเรา มาปรุงเลยค่ะ ใส่ลงไปในเนื้อไก่ที่เราเตรียมเอาไว้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะ ต่อจากนั้น ใส่ใบแมงลักแล้วก็หอมนะคะ ลงไปคลุกตามด้วย อ่า ตามลงไปเลยแบบนี้คลุกให้เข้ากันนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ใช้น้ำปลาร้าที่ยังไม่ต้มสุกนะ แล้วตามด้วยผงปรุงรสตามใจชอบเลย ใส่สองส่วนนี้แค่นั้นนะคะสำหรับ หมกไก่บ้านของเราวันนี้ ต่อจากนั้นก็ นำใบตองมาเตรียมที่จะห่อ นะคะ ทำความสะอาดใบตองก่อนนะ จะสังเกตว่าใบตอง มีสีเหมือนใบตองโดนลวกนะคะ อ่า เราสามารถที่จะนำใบตองสดนะ ไปอังเตาไฟ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกนะคะ แบบนี้เลยสามารถใช้ใบสดๆมาอังไฟแล้วก็ใช้ได้แบบนี้ ขั้นตอนในการหมก ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อาจจะคาดนะเข็มขัดแบบนี้ให้ดูสวยงาม หรือไม่คาดก็ได้นะคะ ตามความสะดวกเลย ห่อไปเรื่อยๆนะคะ จน อ่า ไก่ของเราหมด เน้นย้ำว่าใบตองนะ ก่อนที่จะมาทำอาหารทุกครั้งจะต้องทำความสะอาดก่อน นะคะ ให้สะอาดสะอ้าน เพราะว่าใบตองเนี่ยบางทีอยู่บนต้นนะคะ อาจจะมีเศษ อ่า ไม่พึงประสงค์ติดมาใบตองมานะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนทุกครั้งก่อนนำมาประกอบอาหารค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งเตานะ วันนี้เราจะนึ่งโดยใช้ ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ไฟให้แรง ตลอดเวลา ใช้เวลานึ่งนานพอสมควรนะคะ เพราะว่าไก่บ้านเนี่ย เนื้อเขาจะแน่น ก็จะใช้เวลานึ่งโดยประมาณนานมากนิดนึงนะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะคะ ก็จะได้ไก่บ้านออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะ ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะ รสชาติวันนี้นะคะ กำลังดีเลยนะคะ อ่า รสชาติกำลังดี ขอบคุณที่รับชมนะคะ อยากทานเมนูไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ